สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ฝันว่าผมร่วงนะครับผมคำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชค ก็พบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับผม วันนี้ที่ผมจะมาพูดในเรื่องของฝันครั้งนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าฝันว่าผมร่วงนะครับผมว่าคืออะไรความหมายเป็นอย่างไรและเลขเด่นนำโชคนะครับผม ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผมใครที่ฝันว่าผมร่วง หรือหญิงชายใดฝันว่าผมร่วงจากศีรษะเป็นหย่อมๆผมทายว่านะครับผม ผมจะบอกว่า จะได้รับความเดือดมันก็เป็นฝันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ผมจะบอกว่า มันก็ไม่ใช่ไม่ดีซะทีเดียวนะ ผมจะบอกว่ามันมีอยู่สองกรณีด้วยกันในการฝันเห็นว่า ผมร่วงแต่มันมีอีกแบบหนึ่งก็ถ้าฝันว่าผมร่วงจากศีรษะเป็นหย่อมๆก่อนก็คือจะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุภายในบ้าน ก็คือไม่ดี ก็คือถ้าฝันเป็นลักษณะนี้ก็คือไม่ดีฝันว่าผมร่วงเป็นหย่อมๆก็คือจะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุภายในบ้านอาจจะนำปัญหามาให้หรือว่าอาจจะมี เอาเรื่องเดือดร้อนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่ว่าทำให้คุณเนี่ยต้องไปตามล้างตามเช็ดเนี่ย ก็คือเอามาให้คุณนี่คือสิ่งที่ไม่ดี ก็มีแค่นี้แล้วส่วนถ้าฝันว่าได้รับ ผมเส้นผมจากเพศตรงข้าม ตรงนี้เป็นฝันที่ดี ก็คือทายว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามอุปถัมภ์นี่คืออะไร อุปถัมภ์นี่บางทีเขาอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ หนึ่งนะก็คือเขาอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อบางคนอาจจะได้แต่งงานก็ได้แล้วได้สมมติว่าได้คู่รวยนี่ก็คือการอุปถัมภ์อย่างแรกเช่นผู้หญิงคนนั้นอาจจะได้คู่รวยได้คู่ที่มีบุญบารมีสูงไปชุบเลี้ยง ชุบเลี้ยงไม่ใช่ว่าเมียน้อยนะผมจะบอกไว้ก่อน บางคนแต่ผมจะในบอกในที่นี้ก็เป็นเมียน้อยได้เหมือนกัน บางคนแต่ไม่ใช่ทุกคนบางคนก็เมียหลวงก็ได้การอุปถัมภ์มันมีหลายแบบ เช่น บางคนถ้าดวงของเขาดีอาจจะได้เป็น ใหญ่ ในบ้านก็คือเป็นเมียหลวงอะไรอย่างนี้นะใช้คำนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามในแง่ที่สองก็คือ ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ผมเน้นผู้ชายนะก็คือผู้หญิงเอาลาภมาบอกเช่นบางทีอาจจะมีคน เอาหวยหรือว่าเอา ลอตเตอรี่มายืนขายหน้าบ้านเป็นคนที่หน้าตา เอ่อน่ารักจิ้มลิ้มน่ารักอะไรอย่างนี้แล้วก็ซื้อจากเขาเป็นคนที่ดูมีโง่เฮงวาสนาดี แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่มา แล้วคุณก็อาจจะ ได้โชค เนี่ยแหละก็คือมีอุปถัมภ์จากเพศตรงข้าม อุปถัมภ์ไม่ใช่ว่าต้องเอาเงินมาให้ หรือว่าอุปถัมภ์แบบ คล้ายๆเหมือนกับว่า ต้องรับไปเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้ แต่มันก็คือการอุปถัมภ์นะแบบนั้น แต่อุปถัมภ์ในที่นี้หมายถึงว่าคุณจะได้โชคหรือได้อะไรจากเพศตรงข้ามมาทางใดทางหนึ่ง เนี่ยแหละคือการอุปถัมภ์ คือยังไงก็ได้แน่นอนจากเพศตรงข้ามในโชคทางใดทางหนึ่ง หรือมีการชุบเลี้ยง หรืออาจจะมีการทำอะไรบางอย่างจากเพศตรงข้ามที่คุณยังไงก็ต้องได้รับประโยชน์หรือได้คุณได้โชคอะไรอย่างนี้ แต่ยังไงก็ต้องมาจากเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่อาจจะให้รับการเลื่อนขั้น เช่นให้คุณได้เลื่อนขั้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือบางทีคุณคุยกับ ผู้ใหญ่ที่เป็นเพศเดียวกันไม่ได้ แต่คุณเข้าหลังบ้าน แล้ว เมียของนายท่านคุณอาจจะให้รับการช่วยเหลือ อาจจะให้ช่วยเหลือคุณ ให้มันหน้าที่ตำแหน่งการงานคุณได้ดีขึ้น หรือให้ได้เลื่อนขั้นเร็วขึ้น มันก็มีตั้งหลายอย่าง ที่ว่าได้รับการเลื่อน ไอ้ที่ว่าเกี่ยวข้องกับ การช่วยเหลือหรือการอุปถัมภ์ตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดนะครับผม ในการฝันว่าได้รับเส้นผมจากเพศตรงข้าม ก็คือยังไงเพศตรงข้ามต้องนำคุณมาให้คุณแน่นอน และถ้าฝันว่าเห็นผมร่วงไปหย่อมๆ อย่างแรกที่ผมพูดนะ ก็คือแน่นอนก็คือได้รับ ความเดือดร้อนจากผู้ใหญ่ หรือว่าผู้สูงอายุในบ้าน อืม แต่ที่แน่ๆคือคุณเป็นคนฝันแม่นหรือเปล่า แล้วฝันเวลาไหน ถ้าฝันเวลาก่อนเที่ยงคืนอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นเวลาที่คุณเริ่มเริ่มจะนอน แต่ถ้าฝันเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยก็เออ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าเขา แต่ถ้าฝันตั้งแต่ตีสองจนถึงหกโมงเช้า ก็ถือว่าแม่นนะ เพราะเป็นเทพสังหรณ์หรือลางสังหรณ์ ก็คือมีเทวดามาบอกกล่าว อืม อันนี้คุณคงพอเข้าใจพอสังเกตนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า เอ่อ การที่จะฝันแม่นเนี่ย มันมีปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างเช่นบางคนกิน ข้าวก่อนนอน กินของแสลงก่อนนอน นี่ก็เคยพูดในคลิปนานมาแล้วนะ อาจจะทำให้การฝันเนี่ยคลาดเคลื่อนได้ เพราะว่านอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลา นี่ก็ทำให้การฝันคลาดเคลื่อนนะครับผม เพราะฉะนั้น มีปัจจัยหลายอย่างมากเกี่ยวกับการฝัน บางคนถกกันไม่จบเรื่องฝัน แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็จิตใจนิ่งพอ คนเหล่านั้นมักร้อยเกือบร้อยทั้งร้อยมักจะฝันแม่น ก็สังเกตดูว่าคุณฝันแล้วเป็นจริงสักกี่อย่าง นั่นแหละคือคนฝันแม่นนะครับผม อ่า ต่อไปถ้าหากคุณเนี่ย ฝันว่าผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ย คุณรู้สึกใจไม่ดีเลยทำไง ก็แนะนำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับผมให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัว และอย่างหนึ่งนะผมจะบอกว่าการทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวหรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เน้นเทวดาประจำตัวก่อน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยให้เน้นให้กับเทวดาประจำตัวก่อนเพราะว่าถ้าคุณทำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนเนี่ยเขาจะมีพลัง และเขาจะข่มคุณ บางทีคุณไม่ให้ใครเลยบางทีเป็นความเชื่อที่แบบว่าเฮ้ยต้องให้เจ้ากรรมนายเวรให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วคุณให้แต่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยสุดท้ายคุณไม่มีอะไรกำบังคุณไว้ก่อนเลยตอนที่เขามีพลังขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาโจมตีคุณเข้ามาเนี่ยคุณรับเข้าไปเต็มๆเลยนะเหมือนกับว่าคุณเจอสิ่งที่ ไม่ดีอ่ะแล้วคุณให้แต่สิ่งที่เขาจองเวรกับคุณอ่ะบางทีให้บุญเขาแล้วเขายังจองเวรอยู่ก็มีนะเพราะฉะนั้นคุณต้องให้กับเทวดาเป็นอันดับแรก เราก็ให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นอาจจะเป็นอย่างที่สองก็ได้หรืออย่างสุดท้ายก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผม แต่ถ้าเกิดหากคุณไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญเนี่ยแต่นี่มัน มันก็ มันก็ไม่ค่อยดีนะควรทำบุญนะ ก็คือสวดคาถายันทุนนิมิตตังก็ได้หรือคาถาแก้ฝันร้าย หลังจากที่คุณตื่นขึ้นมาฝันร้ายจากฝันร้ายเนี่ย ก็แต่ถ้าหากมีเวลาไงก็ไปทำบุญดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าบุญเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนชะตาให้ดีที่สุดนะครับผม ก็จบไปเท่านี้ส่วนเลขเด่นนำโชคของครั้งนี้นะครับผม ก็มี เลข ทวนซ้ำสองรอบนะครับหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งเก้าหก เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหก หนึ่งเก้าหก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแปด ครับผม ส่วนผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับ ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมด้านใต้ด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างก็เข้าใจตรงกันนะครับ ส่วน ผมก็ สำหรับคนที่ทักเข้ามาก็สอบก็คือทักเข้ามาในไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ ทักเข้ามานะครับผมผมจะส่งรายละเอียดให้ไปก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้สอบถามรายละเอียดสอบถามข้อมูลมาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปนะครับผมบางท่านทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่อง ผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณบางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมก็ได้นะครับผม ส่วนวิธีการดูผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่เสียงส่งไปการดูนะเวลาดูให้สดๆนะผมดูให้สดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับเวลาดูด้วยกันนะครับผมเวลาดูกันผมดูให้สดๆผ่านทางโทรไลน์ นะครับผมก็ให้ผมเป็นหมอดูผมเป็นโค้ชส่วนตัว ให้กับคุณไปหลายคนจะรู้นะครับผมเต็มที่ผมจริงจังกับปัญหาของคุณแค่ไหนหลายคนที่มาดูกับผมก็จะรู้นะครับผมไม่อัดเสียงส่งไปไม่พิมพ์ส่งไปนะเวลาดูนะดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เลยนะครับผมก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์เหมือนกับเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวกันนะครับผม มีอีกวิธีหนึ่งนอกจากออนไลน์แล้วก็คือที่สำนักงานมีสี่อย่างด้วยกันนะครับผม วี ไอ พี นะครับผมที่สำนักงาน มีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขตัวเลขจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอะไรก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้แล้วส่วนถ้ามีอย่างหนึ่งจากโทรศัพท์ก็มีบ้านเลขที่หรือว่าศาสตร์ดวงศาสตร์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับผมผมจะดูให้ก็เป็นพิเศษเลยนะครับผมก็มีสี่อย่างชุดใหญ่ทั้งหมดมันจะเป็นลายมือโง่เฮงตัวเลข แล้วก็ไพ่ยิปซีชุดใหญ่ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนโง่เฮงถามว่าดูยังไงเนี่ย หลายคนคงคิดว่าโง่เฮงเนี่ยต้องทำศัลยกรรมหรือเปล่าบางคนคิดว่าอะไรยังไง ถ้าคุณไม่อยากทำศัลยกรรมแต่ผมไม่ได้เป็นเกี่ยวกับศัลยกรรมไม่ได้รับจ้างอะไรนะคือผมจะบอกว่าผมมีวิธีที่หลายคนบอกว่าต้องไปเปลี่ยนตรงนี้หรือเปล่าต้องไปอะไรหน้าตรงนี้เป็นกังวลมีอะไรยังไงหรือต้องแก้ไขตรงไหนผมจะบอกวิธีการถ้าดวงของคุณไม่ถึงกับต้องทำศัลยกรรม ผมจะบอกว่าวิธีการไม่ต้องทำศัลยกรรมแล้วจะดีทำอย่างไรบริหารหน้าตาบริหารสุขภาพทำอย่างไรแต่ส่วนมากผมไม่สนับสนุนการทำศัลยกรรมทั้งหมดนะครับผม แล้วส่วนวิธีการแบบ วี ไอ พี เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่คนที่ร่ำรวยมีแต่คนที่บ้านฐานะดีๆหรือบางคนเป็นอาคารทุกอาจากต่างประเทศคือมาจากต่างประเทศแล้วก็มีฐานะที่ร่ำรวยแล้วก็บินมาจากต่างประเทศเพื่อมาหาผมโดยเฉพาะก็ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็บางคนก็เป็นถึง ซี อี โอ บางคนเป็นถึง ผู้จัดการธนาคารเป็นถึงดาราศิลปินแล้วบางคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้ก็มีมาดูไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนร่ำคนรวยมาดูอย่างเดียวผมก็รับทุกคนนะครับผม แล้วก็บางคนก็เป็นลูกจ้างบริษัทอะไรยังไงหรือบางคนเป็น โค้ชเองก็มี นะครับผมก็ผมก็ดูให้นะครับผม ก็อย่างเดียวที่ต้องมีมาคือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าถ้าเขามีความปรารถนาว่าเฮ้ยชีวิตแบบนี้ไม่เอาอีกต่อไปแล้วผมต้องพัฒนาฉันต้องพัฒนาคุณจะมีภาษีในการมาดูกับผมอย่างมากแล้วการที่คุณจะร่ำรวยและพัฒนาตัวเองอย่างสุดๆเนี่ยก็จะยิ่งมีมากตามไปด้วยนะครับผมว่าคุณชีวิตแบบนี้ไม่เอาอีกต่อไปแล้วคุณ ผมพัฒนาหลายคนให้ร่ำรวยมาแล้วนะครับผมจากคนที่รวยอยู่แล้วก็ยิ่งรวยกว่าเดิมนะครับผมก็รับประกันไว้ใจผมได้ นะครับผมอยู่ที่ว่าคุณมีแรงใจแค่ไหนนะครับผมก็สามแบบนะครับออนไลน์แล้วก็ วี ไอ พี ที่สำนักงานอีกแบบหนึ่งก็คือธรรมดาที่สำนักงานนะครับผมมีลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดานะครับผมส่วนแบบ วี ไอ พี ก็เต็มที่กันไปเลย ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยและเพื่อไม่การพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ